Look, I'm as high as the sun. Shut your mouth, boy, when will you learn?
ช่วง TakecarTakecare by Red Oil
Haven't you heard?
เร่งแรงเร็วมั่นใจใช้ Red Oil
Look, I'm as high as the sun. Shut your mouth, boy, when will you learn? Mama, haven't you heard? We're sold out all over the world.
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วง Take Car Take Care วันนี้พบกับผมเหลานะครับผมเคยพาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์มาแล้วนะครับวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ยิ่งในวันที่สภาพอากาศหรือว่าฝนตกในบ้านเราแบบนี้ครับ สำคัญครับยางครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่โอครับ
Look, I'm as high as the sun. Shut your mouth, boy, when will you learn? Mama, haven't you heard?
พี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพอดีผมผ่านมาแถวลาดพร้าววังหินเนี่ยพี่
ครับ
มีปัญหาเรื่องยางอยากจะรู้
ครับ
ยางก่อนอื่นเลยถามเอาความรู้ก่อนเลยที่เห็นเนี่ยเอาง่ายๆที่วิ่งอยู่บนถนนตอนเนี้ย
อ่า ครับ
มันเป็นยางอะไรกันที่เขาใส่เนี่ย
เป็นยางเรเดียน
ยางเรเดียน
ไม่มียางใน
อ๋อคือไม่มียางใน
ครับเป็น tubeless เขาเรียกว่า tubeless
เป็น tubeless
ไม่มียางใน
พอเป็นยางเรเดียนแล้วผมอยากจะรู้แล้วว่าวิธีการที่จะดูมันเนี่ยว่ายางมันใกล้หมดอายุแล้วหรือว่ายางมันยังใช้ได้อยู่เนี่ยตอนนี้เพราะว่ายิ่งตอนนี้สภาพอากาศบ้านเราฝนตกหนักด้วย
ครับ ครับ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงพี่ว่ายางของเขาเนี่ยเสื่อมสภาพแล้ว
อ๋อมันมีรหัสมี number บอกครับครับ
ตัวไหนมันหมายถึงอะไรอ่ะพี่
ก็คือ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็น number อันนี้ปียางอายุยางนะครับ
อ๋อ IEF เนี่ยนะ
ก็ ใช่ครับและนี่คือเป็นโค้ดรหัสเขา ตัวนี้ก็คือ สัปดาห์เขาแล้วก็เป็นปียางคือตอนนี้ก็คือสัปดาห์ที่3ปี 2003ครับใช่
03อ๋อ 03 คือสัปดาห์ที่ 3
สัปดาห์ที่ 3เขาย่อครับ แล้วก็ เป็นปี 2008
อ๋อครับ
ก็คือ 08
ยางรถที่ติดอยู่ที่บ้านเนี่ยดูปีอายุตรงนี้ได้ครับ03นี่หมายถึงว่าสัปดาห์ที่3ของการผลิตในรอบปีนะครับในสัปดาห์ที่3ของปี08ก็คือปี2008ครับ
ครับ
สภาพการใช้งานทั่วไปนี้เป็นยังไงครับกี่ปีถึงเรียกว่ายางหมดอายุ
จริงๆแล้วยางนี่ก็ใช้3 ปี
3 ปี
3 ปีถึง4 ถึง 5 หมื่นกิโล
อ๋อ3ปีหรือ 4-5 หมื่นกิโล
ก็ได้ครับ ครับ
อ๋อทำไมถึงแยกประเภทเป็น3ปีหรือ40,000 ถึง 50,000 กิโลเนี่ยพี่
ถ้าใช้เยอะมันก็หมดเร็วอ่ะ
ใช้เยอะหมดเร็ว
ใช่ครับ
ก็วัดกันที่กิโลด้วย
ครับ
อย่างนี้ผมมีคำถามละถ้าเกิดว่ายางซื้อไปเนี่ยอายุการใช้งาน3ปีใช่ไหมสำหรับคนที่ขับเยอะคือ 4-5 หมื่นโลต้องเปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วใช้รถน้อยไม่ค่อยได้ขับคือจอดทิ้งไว้ยางมันก็มีโอกาสหมดไปตามสภาพของมันเหรอครับ
ใช่ใช่ถึงว่าเราจะใช้ยังไม่ถึง4-5 หมื่นกิโลรถไม่ได้ใช้ดอกยางเหลือเยอะ
ครับผม
ก็ถึงระยะ2-3 ปี ถึง4 ปีก็ควรเปลี่ยน
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่าโครงสร้างยางมันจะ มันก็ไม่ใหม่อะนะมันก็จะหมดไปตามสภาพอายุยาง
อ๋อมันก็เสื่อมสภาพคือมันมีอายุการใช้งานของมันอยู่เนาะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ใช่
ก็คือว่าต่อให้คุณซื้อยางใช้รถมากหรือใช้รถน้อยเนี่ยแต่ว่าตัวยางก็จะมีวันหมดอายุวันเสื่อมสภาพตามตัวของมันเองแล้วอย่างไหนบ้างพี่ที่เราจะเริ่มดูแล้วว่าควรจะต้องเริ่มเปลี่ยนละนอกจากวันหมดอายุเนี่ย
สังเกตดูง่ายๆครับถ้าเกิดว่าไหลยางพวกนี้มันจะมีรอยร้าว รอยร้าวหมายถึงว่ามันจะเสื่อมอายุการใช้งานก็
อ๋อ แตกลายงา
แตกลายงาว่างั้นเถอะ
อ๋อตรงขอบๆเนี่ยครับ
แตกลายงาตรงไหลยางครับเพราะว่าไหลยางมันจะสัมผัสถนนเยอะเพราะว่าเวลาเราหักเลี้ยวหักอะไรพวกนี้
ครับผม
ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าหักเลี้ยวมันจะเห็นเลย
อ๋อ
ไหลยางจะมีแตกลายงาไม่ก็ ไม่ควรใช้แล้วครับ
ผมเคยเข้าไปเนี่ยเวลาไปล้างรถไปคาร์แคร์
ครับ
เขาจะมีการทาเคลือบยางนะตัวนั้นจะช่วยในเรื่องอะไรอะครับ
ช่วยเคลือ บให้มันมีความสวยงามหนึ่งแล้วก็รักษาเนื้อยางด้วย
อ๋อตัวนั้นที่เขา
ครับ ใช่ครับ
ดูแลให้เราก็คือสามารถดูแลเนื้อยางให้มันมีอายุการใช้งานนานขึ้น
ครับ เนื้อยางด้วยแล้วก็มี ถามว่านานขึ้นมันก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันยางมันร้าวอยู่แล้วพอโดนน้ำโดนอะไรปุ๊บมันก็หลุดออกมามันก็จะเห็นรอยร้าวอีก
คือ ครับผม
แต่คือเขาล้างเสร็จเขาก็ต้องการความสวยงามหนึ่ง
ครับ
ความสวยงามก็คือมันจะดำตลอด
ลมยางที่มีผลเกี่ยวกับอายุการใช้งานของยางหรือเปล่า
ลมยางเนี่ยถ้าเราเติมให้มันสม่ำเสมอ ยางก็จะปกติ
ยางก็ปกติ
ครับ
อ่ะทีนี้ถามก่อนเลยเดี๋ยวนี้มีลมยางธรรมดากับไนโตรเจน
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงพี่คนเขาจะแบบเลือกใช้อะไรดี แบบไหน
ระหว่างไนโตรเจนเนี่ย มันใช้สำหรับวิ่งต่างจังหวัดความเร็วสูงความร้อน
อืม
หนึ่ง
ความร้อนที่เกิดกับผิวยาง
ใช่ครับ
ครับผม
เราเติมไนโตรเจนเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ยางเราไม่ร้อน
ครับ
ความเย็นจะอยู่ในวงยางตลอดนะครับ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นลมธรรมดา
ครับ
มันก็เหมาะสำหรับใช้น้อย ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ที่เราจะไปเติมไนโตรเจนเพราะวิ่งในกรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ทีนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณครับของคุณผู้ชมว่ารถของคุณเนี่ยจะใช้ไนโตรเจนหรือว่าจะใช้ลมยางธรรมดาแต่อย่างที่พี่โอบอกว่าเติมสลับ ได้หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ถ่ายของเก่าออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ที่อยากลองได้เลยแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูลมยางให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของมัน
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ว่า ครับ
ไม่ให้แข็งหรืออ่อนเกินไปครับเพราะว่าจะมีผล ต่อแก้มยางครับแล้วคุณภาพยางก็จะเสื่อมเร็วครับขอบคุณพี่โอมากนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้คุณผู้ชมแล้วก็
ครับครับ ขอบคุณครับ
TakecarTakecare เนี่ยมันต้องดูทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ยางก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
ช่วงดูดวงดูรถ
สวัสดีครับ ช่วงดูดวงดูรถกับขุนทองอสุนีนะครับ เป็นคำทำนายในเดือนสิงหานะครับคำทำนายของชาวราศีมังกรนะครับ ท่านที่เกิดระหว่าง 22 ธันวาถึง 21 มกรานะครับ ใบที่ 1 เจ็ดไม้เท้าหมายถึงว่าสมัครงานใหม่ ถ้าจะคิดจะเปลี่ยนงานจะหางานใหม่สมัครงาน ชาวราศีมังกรจะมีโชคเรื่องงาน เพราะว่าโปรไฟล์งานของท่านดีมากนะครับภาวะการเงินในเดือนสิงหาของชาวราศีมังกรค่อนข้างฝืดนะครับ เงินมันหมุนไม่ทันนะภาวะค่าใช้จ่ายคอสต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้น รายได้ลด ราศีมีนนะครับ 20 กุมภาถึง 20 มีนาสี่ถ้วยในที่นี้ก็หมายถึงว่ารักไม่ได้อย่างใจครับ มันก็ไม่มีใคร perfect เพราะฉะนั้นมีคนรักดีกว่าไม่มีใครเลยนะครับ The World ไพ่ต่างประเทศครับ มาอีกแล้วไพ่ The World ชาวราศีมีนถ้าใจดีไปหางานทำต่างประเทศ แต่ตอนนี้ไม่ว่าประเทศไหนๆในโลกไม่ว่ายุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ย่ำแย่หมด อย่างไรก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นคำทำนายของชาวราศีมีน ในเดือนสิงหาคมนะครับ พบกับช่วงดูดวงดูรถได้ใหม่ในวันพุธหน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวสาระต่างๆ ที่การนำมาฝากทุกช่วงของรายการในวันนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เกลียวกลาว